จะมีอีกหนึ่งการแสดงนะคะซึ่งเป็นการรำบวงสรวงค่ะทั้งสองชุดด้วยกันนะคะจากทั้งแปดอำเภอค่ะการแสดงบวงสรวงชุดแรกนะคะกับคำร้องฟ้อนชัยบุรีค่ะ
อากาศดีมาก ฝนบ่ตกนะครับพี่น้องครับ
รำถวายเจ้าแม่สองนางนะคะซึ่งคำร้องและทำนองโดยคุณขัตติยาชัยมณีเรียบเรียงเสียงประสานนะคะโดยคุณรัตนเดชการเกษมและขับร้องโดยเด็กหญิงปณิดาวิโทจิตค่ะซึ่งนะคะเป็นการแสดงค่ะในวันสถาปนาจังหวัดนะคะและวัฒนธรรมจังหวัดค่ะ
สวัสดีคุณแม่จำเนียนครับสวัสดีแม่ต่ายครับ อยู่ใดเนาะ แม่น เพิ่นนั่น พอคุณแม่เพิ่นมาลำแล้วเพิ่นก็ถอดถอดรองเท้าถอดรองเท้าไว้อั่นข้างถนนแหมหม้องฟุตบาทแหมเรียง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 กันไว้
และอีกหนึ่งบทเพลงค่ะกับการแสดงเพลงบึงกาฬบ้านอ้างค่ะ
สำหรับเพลงบึงกาฬบ้านอ้างนะครับศิลปินโดยคุณไลพินชินราชคำร้องโดยคุณวีรพงษ์ทองเพชรเรียบเรียงโดยคุณชานนท์ชินราชครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมการรำบวงสรวงในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกๆอำเภอครับ
คือยังร้านขายรองเท้ามือสองแหมพี่น้อง บอสมาไปน่าสิบ่ได้ฮอดหรอกครับ รอ เอานี่มีทางออกอยู่พี่ มาอยู่ในรั้วดีแท้แม่นครับเพิ่นมาเยี่ยมหลาย อากาศดีครับจ้าสวัสดีน้องปายนะครับเป็นไงบ้างเมื่อนั้นไปเฮ็ดงานทันบ่ สวัสดีคุณแม่มณีเนตรนะครับ ขายรองเท้ามือสองแล้ว ได้เรือไฟฝนตกแล้วอยู่นี่ มันสิบ่ตกแล้วครับ เบิ่ง มันเป็นสีอันนี้ซื่อเด้พี่น้องมันเป็นสีไอ้ฟิลเตอร์สีฟิลเตอร์ผมมันบ่แม่นแบบว่าท้องฟ้านั่นเด้ มันก็เริ่มเริ่มล่ำถวายแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ ตาเป็นนกฮูกเลยโอ้ดอลลี่ไอบ่ดอลลี่ไอมาเต็มเลยบ่ ดีจ้าสวัสดีครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับ ความเพียงกัน ไปฝนไปตกอยู่ชลบุรีอ๋อได้ครับ เอื้อนไปนะ ทางพุ่นเนี่ยก็เป็นภูเขาพี่น้องฝั่งซ้าย เพิ่นก็มีตลาดคือกันเดะอยู่พุ่น พุ่นนั่นพี่น้องฝั่งทางพุ่นเพิ่นก็เป็นตลาดเป็นอิหยังกันเดะ ตลาดยามแลงเนาะ คนหลายมากครับ สวยมาก แม่นครับ พู้นน่ะ งามงาม ความนั้นธรรมชาติอากาศหนาวแม่นครับ เริ่มหนาวแล้ว ส่วนมากบ่ค่อยได้มาเบิ่งซี้เดะพี่น้อง เพราะว่านอนบ่ตื่น แม่ไปไสมา
ไปหาน้ำแข็งมา เขาบอกให้รอพะนะ
รอก่อนมัน
สวยจะถ่ายรูปไปนะส่งไปให้เป็ดน้อยนะ
เป็นหน่อยหยัง
เป็ดน้อย ลูกสาวแม่ เป็ดน้อยดีเจ เป็ดมันไล่มันน่ะ
โอ้ไลฟ์สดอยู่
นั่นแหละ
เอาแล้วถ่ายไปบอกเขาเจ้ามาเบิ่ง สวัสดีคุณแม่วันเพ็ญครับ
สาวชุดสีฟ้ามันน่ะสวย
อยู่บึงกาฬครับแม่ครับ ฮะ
ชุดสีฟ้าสวยทั้งหนาไปได้ทั้งหนาหนาแม่
ลูกสาวบ่
บอลูกสาวบ่ได้อยู่ดอกมันกลับบ้านแล้วไปอยู่ดูย้ายมา
เอา คุณยายมาบ่
บอแม่ไปดูย้ายเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ
ก็ลูกสาวลูกสาวกลับพี่โลกแล้ว
อ๋อ ฝนบ่ตกครับ ไอ้ลมหนาวเลยเนาะแม่เนาะ
หนาวหนาว
หนาวเด้มื้อนี้
ติดฟังสูงนะ
เวทีตั้งอยู่ในโรงเรียนเลยจ้ะ
เจ้าล่ำฟอมกันดีจัง
โอ้ย มันหมวดธนเดชจะไปอุ่นหวงเนี่ยมาเบิ่งมาย่างหาเลาะเบิ่งผู้สาว
สาวฟังสูงก็พูดสวยๆ ฮ้อนกระมวน
แม่นครับ อยู่บึงกาฬครับ
มา
มาแล้วนะครับผลิตภัณฑ์บูธ โอสถสภา บริษัทโอสถสภานะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่น้องครับ ราชบุรีตกหนักอ๋ออยู่จังหวัดอะไรลูกตอนนี้อยู่บึงกาฬครับแม่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ บึงกาฬนะครับมันกำลังลำ ผิดแผนเลยเด้อพี่น้องว่าสิไปจอบเบิ่งผู้สาว มีแต่คุณแม่ <laughs> สวัสดีคุณแม่หันษาครับ สวัสดี พี่สุพจน์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดี พี่เรียวแม่เรียวพี่เรียว <laughs> จักพี่จักแม่เราเอินร่วมกันไปรถเนาะ สิบสี่เจอกันหมอชิดโอเคครับพี่กัสครับ ว่าสิไปหาเบิ่งผู้สาวเลยเหมือนกันนะ ผิดแผน สุดยอดบอคนบึงกาฬ เจอกันนะฮันเด้อสุดยอดคน โอ้ จากการที่สังเกตเบิ่งแล้ว ทางพี่ผู้สาวงามนะครับพี่น้องครับ แต่คือไก่บ้านแต่ฮึ แชร์แล้วจ้าขอบคุณครับ คือบ่ล่ำนะเพิ่นนะจ้าโอ้ <laughs> สิไปเบิ่งผู้สาวได้ไปเบิ่งแม่เฒ่าก่อนบ่ สวัสดี สวัสดีครับคนหล่อสวัสดีครับน่ารักจ้าน้องอาร์ตขอบคุณครับ มันหมานปังปังจ้าคืนนี้ขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้เราก็ใกล้เตรียมพร้อมแล้วนะครับพี่น้องครับ เขาก็ยังปวดท้องจะหาของน้ำ สถานที่เราคือหมอแท้มื้อนี้
หมอคักไอ้
หมอแก้การนอนเนาะบรรยากาศก็เลยเนาะ พักแรมอีกจักมื้อบ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์นู นี่แหละครับผู้ทรงเสียงดังครับพี่น้องครับ ผู้มักโวยวายผู้นี้แหละ สวัสดีจ้าน้องอาร์ตสวัสดีพี่อ้อมใจครับ สวัสดีพี่ปุ้ยครับน้องอาร์ตได้เจอกันสามสิบเอ็ดตุลา โอเคครับแม่ครับ สวัสดีครับพี่
ยังเลยครับ
จัดมาสักแพ็คเลย
เอาเหล้ามาให้มือละแพ็กอีหลีเนี่ย
ฮะ
เหล้ามาให้มือละแพ็กอีหลีเนี่ย
กินเบิดบ่เนี่ย
การหลายคนแหมผู้ใดยางกายมากเอาให้ผมก็เลยมาทีมงานเขาเหรอวะ
อ๋อ ไอ้สอนผมเล่นได้เพียงอันนี้
ฮะมาเที่ยวสุยางเนี่ย
ไม่อยากเฮ็ดเป็นหน่อย เฮ็ดเป็นซุอย่างก็ ดีอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่งอ่ะ ดีก็คือว่าเฮ็ดเป็น บ่ดีก็คือว่ามันได้เฮ็ดหลาย
ป๊าดคนเบิ่งมาหลายแท้
โอ้ยท่านเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่บนรถมิกนะครับพี่น้องครับจักน้อยกติมาที่บูธผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะครับพี่น้องครับ ไปสนใจผลิตภัณฑ์บอสแคร์เดี๋ยวไปติดตามในเพจบอสแคร์นะครับ ให้ปลอดฟ้าปลอดฝนขอบคุณพี่ออมใจครับขอบคุณครับ
เอาไม้มาไว้ถ่ายถ่ายเขาเช็คให้ตลอดครับ
ไม่ยังไง
ไม่ ไม่ต้องอาดล่ะทั้งถือทั้งหูนั่นล่ะ
เอา